646งวดก่อนเขาถูกกันเยอะไหมแม่
เยอะไอ้ที่กระจิบกระจ้อยนะไม่ได้บอกแต่ตัวหลักๆที่ได้200ได้100ได้50ได้30 ได้20เนี่ยก็เยอะ20กว่าคน
อ๋อ แม่บอกเขาว่ายังไงแม่
ตอนแม่บอกก็บอกว่า664กับ 558
เออ อ๋อ สวัสดีครับสวัสดีแม่พันธุ์นะครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะแอดมินทั้งสอง
ครับผมวันนี้ก็มาตามแนวทาง
FC ทุกท่าน
ของแม่พันธุ์เป็นโค้งสุดท้ายเนาะแม่เนาะ
จ้า
ก็คือหลังจากอาจารย์น้อยทำพิธีไปแล้วรอบก่อนนี้แอดมินมาตามความฝันของคุณแม่แล้ว เนาะ
จ้า
ครับผมแล้วหลังจากฝันนั้นรอบก่อนแล้วมีฝันอะไรเพิ่มไหมแม่
ฝันอยู่ เมื่อคืนที่ทำพิธีเสร็จนั่นแหละฝัน ว่าไปทุ่งนาแล้วไปจับปลา แม่จับปลานะปลาเต็มกระป๋อง เต็มคลุใหญ่ๆคลุถังเป็นถังเหล็กเมื่อก่อน จับเต็มเลยทีนี้อีกคนหนึ่ง เขาบอกว่ายายทำอะไร ยายจับปลาสิมีแต่ปลาช่อนตัวใหญ่ๆทีนี้เขาเอาไปเทก็บอกว่าเดี๋ยวหนูจับช่วยพอจับช่วยที่ไหนได้เอามาเทไว้ที่บ้านเขา
อืม
เอาปลาไว้ให้แม่2 ตัว แม่ก็โมโหก็ไล่บี้ไล่ตีไล่ด่าเขาอยู่นั่นแหละบอกว่า อุตส่าห์ไปจับมาได้เนาะ
อืม
เอาปลาของ ยายไปเอาไว้ที่บ้านทำไม เอาให้น้อยจัง ทีนี้พอตื่นขึ้นมา ก็เหมือน ตื่นเมื่อคืนนี้นอนก็เหมือนไม่ได้นอนนะ มันก็นอนนอนตื่นตื่นนั่นแหละก็เป็นกังวลก็เรื่องประกอบบายสีเขาไม่ทันยังลุกปลุกให้ลูกประกอบ
อืม
แจ้งแล้วสว่างแล้วนะ6 โมงแล้วกลัวไม่ทัน นอนดึกด้วยแหละเมื่อคืน ทีนี้ เหมือนแว่วๆว่า ไอ้ มันเหมือนมันจะมา47 647หรือ627นี่แหละ ได้ยินเสียงกระซิบในหู
อืม
ตื่นขึ้นมาแม่ก็ปลุกลูกน้อยว่าใครไปพูดอะไรให้แม่ฟังไหม ไม่มีนะผมก็นอนเป็นตายเลย ก็เพลียเนาะนอนเร่งวันก่อนก็ทำพิธีนี่แหละปลุกเสกเหรียญพ่อแก่ท่าน
อืม
แล้วเมื่อคืนก็เร่งใบสีให้โรงเรียน ก็เพลียกัน หลับสนิทเลย6 โมงตื่น
อืม ครับ
แม่ได้ยินตัวไหนนะคะแม่
647กับ627
อ๋อครับผม
เหมื อนมีคนไปพูดข้างหูน่ะ
อืม
แม่ก็เลยว่าตื่นขึ้นมามีใครไปพูดอะไรให้แม่ตื่นไหมเปล่านะผมก็หลับแม่ยังมาปลุกผมเลยเพราะว่างี้เมื่อเช้านี้
อืม แล้ว646งวดก่อนเขาถูกกันเยอะไหมแม่
เยอะไอ้ที่กระจิบกระจ้อยนะไม่ได้บอกแต่ตัวหลักๆที่ได้200ได้100ได้50ได้30 ได้20เนี่ยก็เยอะ20กว่าคน
อ๋อ แม่บอกเขาว่ายังไงแม่
ตอนแม่บอกก็บอกว่า664กับ 558
เออ อ๋อ
แล้วแม่ฝันเห็นทะเบียนรถแม่คันเก่ามันข้างบนมันเป็นเลข5แล้ว3ตัวท้ายมันเป็น846
อืม
ก็เลยจับมาใส่กันเป็น58กับ46
อืม
ก็ฝันเท่านั้นแหละงวดก่อน
58กับ 46 ครับ อาจารย์น้อยนี่646เพราะอาจารย์น้อยเป็นคนทำขันน้ำมนต์เนาะแม่เนาะ
จ้า ขันน้ำมนต์สะเดาะเคราะห์ให้เขาแล้วก็เสริมดวงต่อเลย
อืม ครับ
ทีนี้ ตื่นขึ้นมาก็ไล่บี้กันเล่งใบสีเมื่อเช้าลูกเขาบอกว่า
อืม
ยังไม่ได้คุยกันไปคุยกันตอนไปกินเลี้ยงที่โรงเรียนน่ะ
อืม
คุยให้เขาฟังไปทั่ว อีกคนก็มายืนเงี่ยหูฟังเขาว่าจริงเหรอยายเอ็งก็อย่าไปเชื่อเด้อ ยายก็พูดไปอย่างนั้นแหละออกไม่ออกก็แล้วแต่จะซื้อเอาแบ่ง2ตัวด้วยก็เลยบอกเขาอย่างนี้เมื่อเช้านี้
ไปเล่าให้เขาฟังว่าที่มีคนมากระซิบนะบ่แม่
เขามาพูดแว่วๆเหมือนมีคนไปยืนพูดอยู่ข้างหูน่ะ
อืม
อืม
แม่ฟังอย่างนั้นนะ FC พิจารณานะ จะออกไม่ออกก็จะว่ากันเนาะ
เสียงยังไงคะแม่ ค่ะ
ก็แม่ได้ยินอย่างนั้น
เสียงตอนพูดนี่เป็นยังไงแม่
เสียงผู้ชายคนแก่นั่น
อืม
หรือว่าจะเป็นหลวงปู่
อืม
ในตำหนัก
อืมเป็นปู่ในตำหนักหรือเปล่าเนาะเนาะแม่เนาะ
แม่ว่า ใช่แหละ เสียงผู้ชายเสียงทุ้มๆนะ
ค่ะ
เสียงนุ่มๆทุ้มๆ
ตัว647แล้วก็627เนี่ยบ่แม่
627กับ647ท่านบอกอย่างนี้
อ๋อ ค่ะ
แม่ก็เลยตื่นขึ้นมาถามกัน
หมาจะกัดไหม พี่นิวหมาสิกัดไหม
ไม่กัดหรอก
อืม
ไอ้ตัวอ้วนนั่นไปนอนเฝ้าลูกเขา
อืมแม่ก็เลยเข้าใจว่าเป็นปู่ในตำหนักเป็นคนมาบอก647 กับ627 ใช่ไหมแม่
เสียงทุ้มๆ ใช่ ไม่เข้าใจว่าอย่างนั้นนะ
อืม เออเป็นครั้งแรกที่ได้ยินอย่างนี้ใช่ไหมแม่
เมื่อก่อนเคยได้ยินก็เป็นอีกเสียงหนึ่งแต่ไม่ใช่เสียงที่ นุ่มนวลแล้วก็เสียงคนแก่เสียงนุ่มๆเหมือนเสียงพระเทศน์น่ะ
อืม
ท่านพูดแว่วๆได้ยินอยู่ว่าเอ๊ะใครมาปลุก ถึงได้ว่า
อืม ก็ แล้วก็มีความฝันอันเก่าเนาะแม่เนาะยังชอบเหมือนเดิมไหมคะแม่
จ้า ตัวเก่าชอบอยู่ แต่ชอบตัวนี้นะ47
ชอบ47ใช่ไหมแม่
ใช่
ชอบส่วนตัวเลย47
ส่วนตัวชอบ47
คือว่าหลังจากได้ยินเสียงกระซิบแล้วรู้สึกว่าเลขตัวนี้มันจะออกใช่ไหมแม่
ใช่
อ๋อ
ท่านบอกว่า47กับ27
อืม
ตัดซื้อด้วยนะ
อ๋อ
แต่ว่าเต็มๆท่านกระซิบ
ไอตัวข้างหน้าเต็มๆคือ647กับ627ท่าน
อืม
อ๋อค่ะ
บอก
อืมอุ้ย เลขคล้ายกันกับปู่ฤาษีท่านเขียนให้เมื่อกี้เลย
ท่านเขียนเมื่อกี้เนี่ย
ค่ะ
762
ใช่
โอ้ตรงกันกับที่แม่ได้ยินเมื่อคืนเลย
ใช่
ไม่แน่อาจจะเป็นปู่กระซิบแม่เมื่อคืนก็ได้
แม่ก็ถึงได้ว่าปู่นั่นแหละทุกคน
เออปู่กระซิบแม่เมื่อคืนก่อนที่จะมา
คนลุกเมื่อเช้า
หาอาจารย์น้อย โอ้มาเช้า
เนี่ย ตอนที่จะตื่นมาปลุกลูกไว้ประกอบใบสีไปส่งโรงเรียนน่ะกลัว
โอ
คอน
ไม่ทัน
้
ชี้แจงเลยแม่นบ่ค่ะแม่
ก็สว่างแล้วแหละสลัวสลัวน่ะ
เออ
แล้วก็ตื่นขึ้นมานึกว่ามีใครไปปลุกแม่ก็ถึงลุกมาถามเขาดูว่าใครปลุกแม่ ไม่นะแม่ผมก็นอนอยู่งี้
อืม อื
<laughs> ก็เลยว่าอย่างนี้
ม ก็คือเสียงมันเข้ามาในหูใช่ไหมแม่
ใช่ได้ยินในหูเลยชัดเลยแหละแต่เป็นเสียง
อืม
นุ่มและเสียงคนแก่
ค่ะ
เสียงท่านไม่ก้าวร้าวหรอก
เหมือน เหมือนไม่ค่อยมีแรงอย่างนี้ใช่ไหมคะแม่เหมือน
คนแก่ท่านพูดเสียงทุ้มๆนุ่มๆนะ
อ๋อค่ะ
อืม ครับเลข6646ที่เขาถูกกันเยอะๆเนี่ย แม่รู้ไหมเขาถูกกันเท่าไหร่
ที่แม่ที่เขาแจ้งแม่ในบ้านนะเขาก็ถูกคนละ100มั่งคนละ50 30 20แล้วแต่ก็หลายคนเนาะแต่ที่โทรมาในเบอร์ลูกน้อยน่ะ
อืม
แม่ว่าเยอะนะ
อื
ก็โทรมาถามวันนั้นก็20กว่าสายนั่นแหละ
ม เอออันนี้ก็แล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละคนเนาะแม่เนาะ
จ้า
อืมยังไงคุณแม่ก็ให้ไว้เป็นแนวทางได้ยินมาอย่างนี้เนาะแม่เนาะ
จ้า
อย่าเพิ่งแล้วกลับหัวไปไหมคะแม่
คิด
ต้องกลับหัวไว้แม่947 927
กลับหัวก็ได้นะจ๊ะ 944 ใช่ กันไว้ก็ดี
กันไว้ก็ดีเนาะแม่เนาะ
จ้า
เผื่อมันออกกลับหัวนะแม่เนาะ
อืมเอาไว้เป็นตัวกันก็ได้เนาะแม่เนาะ
จ้า
แต่ว่าหลักๆนี่เดี๋ยวเอ็ดมินจะขีดเส้นใต้ว่าให้ตัวที่ปู่มากระซิบคุณแม่ เป็น647กับ627เนาะแม่เนาะ
ใช่
อืม หลังจากนั้นก็ไม่ได้ฝันอะไรอีกเลยใช่ไหมแม่
ไม่ก็เมื่อเช้านี่เองฝันตื่นเมื่อเช้า
โอ้มันเพิ่งสดๆร้อนๆเนาะแม่เนาะ
ตอนที่ตื่นประกอบใบสีไปส่งโรงเรียนเมื่อเช้าเนี่ย
ครับ แล้วแม่พอ
สว่างแล้วแหละ
ครับ แล้วแม่พอจะรู้ไหมอาจารย์น้อยทำพิธีอันไหนที่ว่าแม่นที่สุดเลยแม่
ทำแบบนี้แหละ
ทำอยู่บ้านนี่เนาะแม่เนาะ
ทำแบบนี้ทำพิธีเต็มแบบนี้ แล้วก็ รู้สึกว่าไม่ใช่สวดเวลาเดียวนะวันนั้นน่ะ ไปเอาตอนเช้ามาถึง เท่าไหร่นะเขาบอกวันเมื่อกี้นี้แล้วก็ตอนเย็นถึง เกือบ4 ทุ่ม
อืม
สำทับ2 รอบ
อืม ก็คือใช้เวลาทำบายศรีนานแล้วก็ต้องใช้วิธีใช้เวลาในการสวดนี่นานพอสมควร
สวด บรรจุแล้วก็สวดเปิดเนตรสวดเปิดเนตรแล้วค่อยบรรอะไรของเขานั่นแหละสารพัดแม่ก็จำไม่ได้เนาะ
อืม แค่ช่วยทำบายศรีเฉย
ตั้ง 5-6 ชั่วโมงนะ
เออ
สวดพิธีเต็มนะ
ครับ
ค่ะ
ยังไงก็ขอให้ท่านผู้ชมมีโชคลาภกับอาจารย์น้อยเลขที่ตรงกันของคุณแม่กับอาจารย์น้อยก็คือ627เนาะแม่เนาะ
จ้ะ627ก็ ของอีกตัวหนึ่งของแม่ก็647
อืม
อืม
ค่ะให้แม่เล่าย้ำความฝันรอบแรกให้หน่อยค่ะแม่บางคนก็ไม่ได้ดูคลิปต่องวดเนาะมาดูท้ายคลิปเลยอย่างเงี้ยค่ะแม่
รอบแรกฝันว่าบ้านน้องเขยนี่แต่ตัวจริงเขาไปอยู่ภาคใต้นะ
ค่ะ
เขากลับมาเขาจะเอาดินลงเนาะ เอาดินลงทำไมถึงได้ย้ายบ้านทำไมไม่ดันขึ้น
อืม
ความหมายของแม่คุยกับเขานะ
ค่ะ
ทำไมไม่ดันบ้านขึ้นใช่ไหมแล้วก็เอาดินลงไปเลย แล้วจะมาขุดหลุมแล้วก็จะย้ายมายกตรงนี้แล้วก็จะย้ายไปไว้ตรงนั้นทำไมก็เลยว่าอย่างนี้
อืม
เขาก็บอกว่าเอามาไว้ตรงนี้ก่อนจะได้อยู่ใกล้ๆป้า ว่าอย่างนี้เนาะแล้ว
ค่ะ
เนาะคุยกันก็อดจะหัวเราะเขาไม่ได้ทำไมมันตื้นอย่างนี้เนาะ ดันขึ้นแล้วก็เอาดินลงก็เรียบร้อยไม่ต้องมาขุดหลุม แต่ตรงนี้เตี้ยนหมดเลยนะเตี้ยนเหมือนไม่มีต้นไม้ต้นอะไรเลยนะ
อ้อ
ขุดหลุมไว้ขุดหลุมไว้พากันย้ายบ้านยังไง3 คนย้ายมาได้ยังไงแม่ถึงได้ว่า ตื่นขึ้นมาคุยกัน
บ้านเลขที่125ใช่ไหมแม่
บ้านเลขที่125แต่ออกลาวไปแล้ว
เออ
อืม
51เต็มเต็ม
ค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกแม่ออกแล้วออกอีกได้เนาะ
ออกแล้วก็ออกอีกได้นะ FC
ค่ะ
เออ
51 ชอบนะ
ครับ
ถ้าจะสลับตัวก็251อย่างนี้เนาะ
อืมครับผมยังไงก็ให้เอาไปพิจารณาเอานะแม่เนาะ
เป็น ขอเบิ่งหลายนาที
จ้า
แล้วสองตัวคุณแม่ตีให้ตัวไหนนะคะแม่
ก็เขาขุดหลุมกลมก็125แล้วก็แม่ก็ว่าหลุมมันกลมก็ตีเป็น50
หมาหมา
53 53แล้วก็63
ค่ะ
แต่ 3 ตัว3
อัน
ตัว125 FC ก็แยกเอาให้ครบตัวก็ได้
เพราะว่าเป็นทะเบียนบ้านเนาะค่ะแม่
จ้า นี่แหละมันชัดทั้งสองครั้งเลยเมื่อคืนนี้ก็ชัดมากเลยแล้วก็ยังเมื่อคืนนี้ก็ชัดแล้วก็มี มากระซิบบอกในหูอีก
อืม
อืม
มาคุยให้เราฟังแล้วก็นึกว่าเขาไปปลุกตื่นพอตื่นขึ้นมามองหาไม่มีใครเลย
เออตอนแรกคิดว่าเป็นเสียงลูกใช่ไหมแม่
ค่ะ
คิดว่าเป็นเสียงลูกที่จะไปปลุกแล้วก็ทำเหมือนเสียงคนแก่ไปปลุกเราที่ไหนได้เขาก็หลับอยู่ในเตียงกันน่ะ
อืม แสดงว่าตั้งแต่คุณแม่เคยได้ยินเสียงกระซิบต่างๆมาน่ะเป็นครั้งแรกที่ได้ยินเสียงในลักษณะแบบนี้ เป็นเสียงปู่หรือเป็นเสียงปู่ในตำหนัก
ใช่ แม่ว่าใช่
อืม
ปกติที่แม่ได้ยินเนี่ยจะเป็นตาอยู่นาใช่ไหมแม่
ตาอยู่หน้าเสียงท่านจะเล็กกว่านี้
อ๋อ
ท่านเสียงจะเหมือนที่เราคุยกันอย่างนี้แหละแต่อันนี้เสียงทุ้มๆเหมือนพระท่านเสียงดีๆเทศน่ะ
เออ
ท่านจะพูดเสียงทุ้มเสียงนุ่ม ท่านว่าแค่นั้นแหละ
อืม
แล้วก็ไม่ได้ยินอะไรก็รู้สึกตัวตื่นขึ้นมา
อืม
ครับ
เหมือนท่านมาให้โชคให้ลาภหรือเปล่าแม่
แค่แบบ
แม่ว่า ไอ้เราก็ไม่ได้พักผ่อนเนาะ ท่านคงจะสงสารนั่นแหละ
ค่ะ
อืม
ท่านก็เลยมาบอกหรือยังไงนี่แหละความคิดของแม่ท่านว่า เออ ซื้อสองตัวด้วยเด้อ ให้ใครซื้อเนาะตื่นขึ้นมา
แล้วที่แม่ <coughs> ความแม่ถ้าความฝันคุณแม่ถ้าฝันแบบเป็นปริศนาแบบต้องตีเอากับถ้าได้ยินเสียงแบบนี้อันไหนแม่นกว่ากันแม่
แม่ว่าได้ยินเสียงเหมือนครั้งนั้นน่ะเหมือนตอนไหว้ครูท่านบอกตัวเลย
เออท่านบอกยังไงนะแม่เล่าให้ฟังหน่อย
ตอนนั้นมัน36กับ32
อ๋อท่านบอก 36กับ32
ใช่ไหม เออ
ออกบนล่างเลย
บนล่าง
อื
อืม
แต่อันนี้บอก3ตัว
ม
ค่ะ
อืม ก็คือไหว้ครูใหญ่ไหว้ครูอาจารย์น้อย คุณแม่เนี่ยได้ยินก่อนที่ว่าจะจัดงานไหว้ครู
คืนนั้นน่ะเราก็ทำบายสีเหนื่อยแล้วก็นอนไม่ได้นอนเหมือนเมื่อคืนนี่แหละนอนสลึมสลือแล้วก็ได้หลับตอนสว่างแล้วมั้งตี
อืม
3ตี 4นี่แหละแม่ได้งีบนิดเดียวเอง
อืม
ก็นำมาบอกอย่างนี้แหละ บอกข้างหูตื่นขึ้นมาก็ไม่ได้ใส่ใจนะทีนี้พอองค์ท่านลงก็บอกตัวนี้
เออ ตัวเดียวกันเลย
ตัวเดียวกัน
อืม
โอ
แต่ว่าสลับตำแหน่งเนาะแม่เนาะ
้
สลับตำแหน่งคือจะกลับตัว
ค่ะ
เมื่อกี้ก็ตรงกันกับองค์ปู่ฤาษีที่ลงอาจารย์เมื่อกี้เลยนะแม่เนาะ เออถูกแล้วเหรอแม่ตัวนี้เนาะ
แล้วคุณแม่ชอบตัวไหนที่สุดคะแม่ในบรรดาความฝัน
ชอบ627แต่สองตัวไม่ชอบ47
อืม62747เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ยังไงก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปหยิบจับลอตเตอรี่เอา
ค่ะ
เนาะ
แล้วสำหรับเลขธูปล่ะคะแม่งวดนี้ได้จุดไหมคะแม่
ไม่มีเวลาไปจุดเลยลูก
เอองานยุ่งเนาะแม่เนาะ
งานยุ่งเยอะ
เออ
ค่ะเพราะว่าเลขธูปก็
รองวดหน้าแล้ว
FC ก็รอกันอยู่เนาะแต่ว่าไม่เป็นไรเนาะแม่เนาะ
จ้ะรองวดหน้านะ FC
ครับวันนี้เอาเลขฝันไปก่อนเพราะว่าฝันดีแล้ว
เอาเลขฝันเพราะว่าแม่ไม่มีเวลาเลยเร่งงานก็เร่งบายสีให้เขา
ค่ะ
คิดดูถ้าปู่ท่านมาบอกเงี้ยไม่จำเป็นต้องไปจุดก็ได้เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ปู่ท่านบอกเป็นตัวแล้ว
อืม
อืมไม่งั้นถ้าปู่ถ้าแม่ไม่ได้ฝันเมื่อคืนนี้อาจจะได้เป็นจุดเลขธูปก็ได้เนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ใช่
คืนนี้นะครับไปเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูตัวเลขกันนะครับยังไงก็ขอขอบคุณแม่พันธุ์มากๆนะครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
จ้ะ
นะครับแคปหน้าจอกันไว้ดูได้เลยนะครับแนวทางของแม่พันธุ์โค้งสุดท้ายนะครับเสนอเอาไว้เป็นแนวทางนะครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
ที่